หนึ่งพันแล้วนะ ผมจะขึ้นหนึ่งพันถ้วยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาขึ้นหนึ่งพันถ้วยวะไป อีกเกมเดียวเท่านั้น ก็จะถึงหนึ่งพันถ้วยแล้วนะครับ มาดูกันซิว่าเอาว่าบวกกับเก้าร้อยแปดสิบว่ะ สมน้ำสมเนื้อ มาครับ เฮ้ย ตัวละครแต่งคล้ายๆเราเลย โอ้ยทำไมเขาเลือกตรงกลางอะผม
ได้เล่นคนที่สอง
คนเล่นคนสองนี่มักจะยับนะฮะ ส่วนใหญ่ เดินให้มันเบาๆนะเพื่อน
Double สิบ
โอ้โห เบิ้ลสิบเลยไง อ้าย
เก้า
งั้นผมก็เบิ้ลสองแล้วก็กดห้าไปไหม หรือยังไงวะ
ตาฉันแล้ว
ไปเบิ้ลสองก่อนครับ
Double สอง
อ่า หรือว่ากดหกดีวะ
ตาฉันแล้ว
หกก็ได้ครับ
หก
โอเค ไม่แย่ เขามีการ์ดอะไรบ้างอ่ะ โอ้โห เขามีการ์ดโกงอ่ะทุกคน
เก้า
ไอตัวเนี้ยโกงมากเลยอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ตั้ง ไอฟองสบู่อ่ะ เฮ้ย มันมี โอ้โห แล้วได้แลนด์มาร์กไปแล้วครับ
ห้า
มาผมมาลองดวงกันบ้าง เออ มันต้องอย่างนี้ดิ
เลือกเมืองที่อยากไปได้เลย
นี่ไง กั้นไว้เลยไง เฮ้ย เขาสร้างฟองสบู่ได้แล้ว ผมต้องรีบแล้วครับ คือ turn ผมเนี่ย ผม ดูดิ คือมันสร้างฟองสบู่ได้อะครับ แล้วมันก็สร้างไว้ตรงร้านค้า
หก
แล้วเราจะไปยังไงอะ อื
ตาฉันแล้ว
ม เหนื่อยใจอาการมันจริงๆ
Double สิบสอง
ไปเบิ้ลสิบสองก่อนครับ แล้วก็กดสองถึงสี่ไปเลย
ตาฉันแล้ว Double สอง
เอาดีได้การนางฟ้าวะ
เก็บการ์ดตาฉันแล้ว
แล้วก็กดสิบเอ็ดเลยไง
สิบเอ็ดใช้การ์ดป้องกันไหม
ผมใช้ดิ
ใช้การ์ดป้องกัน
ผมยึดหมดอะไม่ให้มันกดออแลนด์มาร์คครับ และผมจะตกตรงฟองสบู่ด้วย
ต่อสำเร็จ
ผมบอกเลยผมจะตกตรงฟองสบู่และผมก็จะออกจากฟองสบู่แล้วก็กด combo ใส่แม่งเลยไง
เจ็ด
เอาดิ อสังหาพุ่งพรวดว่ะ ผมกดสี่
ตาฉันแล้ว
ไป มันหยุดผมไม่ได้หรอก
สี่
เอาดิ มันหยุดเราไม่ได้หรอกทุกคน ผมจะใช้ combo อ่ะ แล้ว combo ผมต้องติดแค่นั้น
Double สอง
เออ เราจะออกมากับความตึงตึง รอก่อนเถอะ
Double สอง
อีกแล้วเหรอเบิ้ลสองอีกแล้วว่ะ เฮ้ย พอได้ยังอ่ะ
เจ็ด
เอาว่ะ เราก็
ตาฉันแล้ว
ถือว่าโอเคมาดิขอสิบสองสักทีหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
อืมได้สิบว่ะ ได้สี่ได้สิบ ได้สิบครับ
ตาฉันแล้ว
อ่าถ้าได้สิบนี่ไม่ไม่ไหววะ
หก
โอ้โหไม่เบิ้ลด้วยครับ เอาดิ
เลือกเมืองที่จะไปได้เลย
ตรงนั้นดิตัดดิต้องมาตัดก่อนนะ ไม่ตัดโดนนะเพื่อน turn หน้าวะต้อง turn หน้าจริงๆครับทุกคน turn นี้แหละ แล้วมันใช้ฟองสบู่อีกปะ โอเคมันใช้เบิ้ลว่ะแต่มันก็ใช้ฟองสบู่ได้อีกอะ ตัวฟองสบู่น่ารำคาญมากเลยอะ
Double สิบสอง
เอ้า แต่มันมีการนางฟ้าว่ะ โอ้โหเอ้ย
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
ยังไงดีวะ เอาอีกแกดูดิ ทุกคนดูดิ
Double สิบสอง
งั้นผมต้องไปยึดเมืองมันครับโดนปล้นอีกแก แม่งเอ้ยทำไมมันถึงได้
แปด
โอเค สร้างตรงไหน อย่างน้อยมันก็ออแลนด์มาร์กไม่ได้ครับ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
มาดิผมกดบ้างดิ โอเค
เก็บการ์ดฉันแล้ว
เจ็ดถึงเก้าไป
เก้า
ได้อยู่ครับ แล้ว turn หน้าผมจะ double สองนะ ผมอยากไปตกไอ้ฟองสบู่มากเลย
Double สิบสอง
ผมจะไปตกลงฟองสบู่ให้ได้ครับ ยังไง
แปด
เออ ดับไฟว่ะโอเคอยู่ ดับมา
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้การป้องกันดับไฟไหมเหรอ ใช้ไปดิ
ใช้การ์ดป้องกัน
ใช้ไปเลยครับไม่สนครับอยากใช้ครับ
ตาฉันแล้ว double สอง
เบิ้ลสองไปทีนึงดิ และก็เบิ้ลสิบอีกทีนึงนะ
ตาฉันแล้ว
ไปครับเบิ้ลสิบอีกทีครับ
double สิบ
ยังไง เอ้ยมาจุดสตาร์ทว่ะ มาจุดสตาร์ทครับ
เลือกเมืองที่อยากไปได้เลย
และผมสร้างตรงนี้ก่อนไม่เป็นไรครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วกดสิบเอ็ดไปครับ
ตาฉันแล้ว
สิบเอ็ดไป
สิบเอ็ด
เออ นี่ไง แค่นั้นแหละ มาลงตั๋วบินก็ได้นะ โอเคกดถึงสิบถึงสิบสองก็ได้ครับ แม่งดูมันดิ ไอ้ฟองสบู่แม่งอยู่ไม่หายด้วยนะทุกคนการ์ดมันโกงมากอะ่ะ
แปด
โกงจนกระทั่งแบบ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
กดสิบถึงสิบสองครับ
สิบเอ็ด
โอเคแม่งออกสิบเอ็ด เอาดีนั้นผมยึดตรงนี้อ่ะ โอ้โห ไม่ไงนี่แล้วครับ เราไปเลยวะน่ะ ไม่วะ เฮ้ย เหลือเมืองเดียวว่ะ
ตาฉันแล้ว
ผมต้องเวลีกูดแล้วว่ะ ตุ้มดิเวลีกูด ผมไม่ยอม
เลือกเมืองที่อยากไปได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค
นั่นแหละตรงนั้น
ตาฉันแล้ว
แล้วผมบอกเลยว่า ผมไปเก้าต่อ
เก้า
สร้างอีกทีหนึ่งครับ และเวนผมแล้วดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม ต้องใช้นานะวะ
เจ็ด
ต้องใช้นานะครับ ต้องใช้นานะแล้วทุกคน
ตาฉันแล้ว
ผมต้องใช้นานะมาครับ ติดก็ติดครับ อืม ติดก็ติดดิ แค่นั้น ค่าบินเท่าไหร่วะ ห้าเอ็ม
สอง
วะ เอา เอา อย่างนี้ผมไม่นี่ได้นะ
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
โอเค อย่างนี้ผมบินด่วนได้นะครับ
สาม
ผมบินด่วนแล้วก็สร้างแลออแลนด์มาร์กเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคได้ดิ
ตาฉันแล้ว
ได้ดิอย่างนั้นน่ะ
เจ็ด
เรียบร้อยดิ ผมไปแล้วไง
เลือกทางรถไฟ
ผมไปแล้วไง ผมจ่าย สามสิบ เอ็ม แล้วผมไปเลยครับ ผมมาเลยครับ ผมมาพร้อมกับปอแลนด์มาร์กแบบตึงๆ นี่ไง เขาเปิดเกมมาโคตรตึงแต่ผมตึงกลับ
แลนด์มาร์ค
ตึงกลับไง เออ เอาดิ เรียบร้อยครับ พันหกถ้วยแล้วนะทุกคน เรียบร้อยครับ มาอย่างตึงผมก็จัดให้ตึงๆไง และนี่คือถ้วยครับ โอ้ เก้าสิบสี่วะ เก้าสิบสี่ แปดสิบเอ็ดวะ อันดับ